I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
สะพานตรงที่ตกนะฮะจมเขาจมน้ำนะครับ
ห้าสี่สามเดือน เก้าเก้าสาม มาเรือที่เดียวมีผู้ใดมาร่วมหรือไม่ ใครค้างอยู่ในรถหรือไม่สอบถาม สองเก้าสาม ราคาเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุวสิบห้าเป็นรถยนต์วสี่สิบตกลงไปในน้ำช่วงบริเวณสะพาน เส้นทางชนะสอนสามสามสายเก่าหนองปลาเสียง ในที่เกิดเหตุบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอยู่ระหว่าง
สจาปฏิพันธ์หกวสิบ
สี่ห้าหนึ่งหกวสิบที่เกิดเหตุสี่แปดสี่เก้า ที่ได้ประเด็น
คนขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับ ฮะ
เก็บไว้พี่ไว้นอนเก็บไว้พี่ไว้
ไปยังนู่นนะ
เปิดให้น้ำมันไหลก็ได้ตะแคงก็ได้ตะแคงให้น้ำมันไหลออกมา
ซ้าย เออ
โอ้โห
รถได้จมลงไปข้างล่างที่เป็นที่รถ
ไม่มีใครนะ
จะมีพี่คนเดียวเดียวเลย
โอเค
ทุบกระจกออกมาได้นะ อันนี้พี่จะไปไหนอะครับ
กลับบ้านที่แสนสุข
ครับผมช่วงนี้วอสิบที่เกิดเหตุนะครับ เป็นถนนสุวรรณสอนนะครับ เส้นเก่านะครับ ช่วงบริเวณ บ่อหนองปลาขยงนะครับผมเบื้องต้นเป็นรถ
พวงมาลัยมันฟรีแล้วอ่ะ
อ่าตกลงน้ำนะครับผมช่วงนี้รถรถได้จมไปแล้วนะครับ แต่ผู้ได้รับบาดเจ็บทุบกระจกออกมาได้นะครับผม
นี่ครับ
นี่นะครับคนเจ็บนะครับ
นั่นแหละไฟยังไม่ดับ
พี่มีมีประกันไหมรถ
นั่นนะครับ
นี่นะชั้นสาม
ปรากฏเห็น แดงๆในน้ำไหมครับ นั่นคือไฟรถนะครับผม
อันนี้รถเก๋งเลยเลย
ช่วงนี้ยังจมจมมิดเลยนะครับผม
ฟอร์จูเนอร์ครับฟอร์จูเนอร์
ตอนนี้ถ้าส่องไฟไปก็จะไม่ไม่เหลืออะไรนะครับ
ได้เลยครับเอารถมากู้เลย
เอารถสไลด์แล้วก็บอกไปเอาชุดดำน้ำมาด้วย
ครับผมเบื้องต้นเป็น ฟอร์จูเนอร์ นะครับ เห็น เห็นปรากฏ มีแสงแดงๆในน้ำไหมครับผม นั่นคือรถนะครับผมเป็น ฟอร์จูเนอร์ นะครับผมตกลงน้ำนะครับ เบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บนั้น ได้ทุบกระจกออกมาแล้วนะครับผม
พี่รถในรถหมดอ่ะฮะ
หุยหนาว
เดี๋ยวต้องกลับไป ต้องกลับไปรถเลยต้องกลับไปรถ รถรถรถตกน้ำ ยังไม่ปิดร้าน
ระวังรถ จะไปไหนนี่
แล้ว กู้ภัยอะไรทำไมไม่ดู
จะไปไหน
ไม่ปิดร้าน
ปิดร้าน
ได้ได้แสดงสดไหม
จะเหลือ
สดครับ
ปิดไฟ
<laughs>
นะ นะ เขาไม่มีเสือเดี๋ยวไปเอาเสือมาแจก
ระวังรถ ไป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 
ได้ยัง
เออ ปล่อยมันมันไม่วิ่งหนีไปไหนหรอก